สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญหายากเหรียญเก่า เหรียญสะสมเหรียญโบราณนะคะ วันนี้พี่จอยจะพา เพื่อนๆมา จัดอันดับนะคะ มาฟังการ อันดับเหรียญ10 บาท2สีนะคะ เขาจัดกันอันดับกันแบบไหนอย่างไรนะคะ ว่าเป็นพศไหนที่หายากหาง่ายนะคะ ขนาดพี่จอยเก็บมาตั้ง ไม่รู้กี่ปี พี่จอยยังหาไม่เจอเลยนะคะ อันดับ1 อันดับ2 อันดับ3 4 5 6 7 8 9 ไม่เคยเจอนะคะ 8 นะคะ มีแต่เจอแต่ อันดับที่ 9 กับ 10 นะคะ เหรียญ10 บาทใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆ พบเจอก็เก็บไว้นะคะ เป็นเหรียญที่ พี่จอยจะจัดอันดับให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่าพศไหนที่หายากนะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ เก็บไว้สะสมนะคะ เพราะมันไม่มีจริงๆ ขนาดพี่จอยเก็บมายาวนาน แต่พี่จอยไม่ได้ซื้อใครมานะ พี่จอยเก็บมาตลอด แต่พี่จอยไม่เคยเจอเลยนะ พศพวกนี้นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังอันดับกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้พี่จอยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ เรามาฟังนะคะ มาดูอันดับของเหรียญ10 บาท อันดับต้นๆกันเลยดีกว่านะคะ เรามาดูอันดับที่1นะคะ เพื่อนๆจ๋าอันดับที่1เป็นปีพศ 2533 นะคะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 100 เหรียญนะคะ ไม่เจอแน่นอนนะคะ เพราะน้อยมากๆ พี่จอยไม่มีนะคะ อันดับที่2กันเลยนะคะ อันดับที่2ก็จะเป็นปีพศ 2531 จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 60,200 เหรียญนะคะ พี่จอยไม่มีนะ พี่จอยเคยมีแต่ตอนนั้นพี่จอยก็ไม่ทราบไม่จัดอันดับบางทีเผลอใช้ไปนะคะ เรามาดูอันดับที่ 3 นะคะ ปีพ.ศ. 2541 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 970,000 เหรียญนะคะ ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ อันดับที่ 4 ปีพ.ศ. 2542 นะคะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 1,030,000 เหรียญนะคะ อันดับที่ 5 ปีพ.ศ. 2534 จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 1,386,650 เหรียญนะคะ อันดับที่ 6 ปีพ.ศ. 2543 จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 1,666,000 เหรียญนะคะ อันดับที่ 6 อันดับที่ 7 ปีพ.ศ. 2553 ขนาดปีพ.ศ. 2553 พี่จอยยังไม่มีเลยนะคะ อันดับที่ 7 ปีพ.ศ. 2553 ก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,953,000 เหรียญนะคะ อันดับที่ 8 ปีพ.ศ. 2544 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 2,060,000 เหรียญนะคะ อันดับที่ 9 นะคะ พี่จอยมีนะคะ อันดับที่ 9 ปีพ.ศ. 2540 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 9,310,1,600 เหรียญนะคะ แล้วก็อันดับที่ 10 นะคะเพื่อนๆ 2,536 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 10 ล้านเหรียญ 10,556,000 เหรียญนะคะ อันดับที่ 10 ปี 36 นะคะ พี่จอยมีอยู่ที่ให้เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ เป็นปี 40 กับปี 36 นะคะ อันดับ 9 กับ 10 นะคะ อันดับต้นๆไม่มีทางที่จะหาได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพราะผลิตน้อยมากๆนะ นักสะสมก็เก็บกันหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่จอยก็มาจัดอันดับให้เพื่อนๆได้รับรู้รับชมรับฟังกันเนาะ เผื่อเพื่อนๆอาจจะผ่านตาหรือว่าไปจ่ายตลาดแม่ค้าทอนมาหรือว่าอะไรยังไงก็ลองเอามาดูนะคะ ถ้าเป็นอันดับต้นๆเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ที่พี่จอย มีอยู่ปี 40 ก็เป็นเนื้อเกินนะคะ เพื่อนๆสังเกตว่าสระอู ตรงที่ภูมิพลสระอูก็หลุดลงไปข้างล่างนะคะ ดูดีๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ปี 40 ตรงที่พี่จอยชี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันยาวนานนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า